สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บรรยากาศที่หน้าร้านคึกคักมากๆ เลย ลูกค้าแน่นจริงๆ บอกเลยว่ามีหลายท่านตั้งใจแวะมาหาเตาจีนโบราณโดยเฉพาะเลยนะคะ และที่น่าดีใจมากๆ ก็คือมีลูกค้าท่านหนึ่งตัดสินใจเลือกเตากลับบ้านไปแล้วหนึ่งชุด บอกว่าอยากได้ไว้ทำกับข้าวแบบดั้งเดิม ได้รสชาติอาหารเหมือนสมัยก่อน บรรยากาศอบอุ่นในครอบครัวกลับมาอีกครั้ง เตาจีนโบราณของเรานอกจากแข็งแรง ทนทาน ใช้งานได้จริงแล้ว ยังเป็นเสน่ห์ของครัวไทยโบราณที่หายากในยุคนี้ ไม่ว่าจะเอาไปต้ม อบ ปิ้งย่าง รับรองว่ารสชาติแตกต่างจากเตาสมัยใหม่แน่นอน หลายคนที่ซื้อไปก็เล่าให้ฟังว่าลูกๆ หลานๆ ชอบมาก เวลาทำอาหารด้วยเตาถ่าน กลิ่นหอมอบอวลไปทั้งบ้านเลย วันนี้ใครกำลังมองหาเตาโบราณสักชุด บอกเลยว่ามาถูกที่แล้วค่ะ เพราะลูกค้าแน่นจริงๆ ของดีมีจำนวนจำกัดนะคะ ใครที่อยากได้บรรยากาศเก่าๆ ควบคู่กับความคุ้มค่า รีบมาจับจองได้เลยนะคะ